พูดได้ คนไม่เป็น จะพูดเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย ถ้าคนไม่เกิดสภาวะ นะ จะไม่รู้นึกว่าตัวเองป่วย บางทีร้อนปวดเนื้อปวดตัว <laughs> นอนไม่หลับ ฝึกอานาปาเนี่ย หัวตึงตามัว จมูกหนักๆนะ บางทีหายใจเนี่ยออกรูเดียว รูหนึ่งไม่มีลมออกรูเดียว โดยเฉพาะ ตามไหล่ตามหน้าอกนี่จะแน่นร้อน ร้อนเจ็บ แล้วมันก็วิ่งได้ด้วยเคลื่อนได้ด้วย เราพูดสิ่งที่เราเป็นมาไง เราเป็นยังไงเราก็พูดอย่างนั้น เห็นไหม ในเขาเรียกว่าหลวงตาเรียกว่าสภาวะ